รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
10 ปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็พบค่ำกันเลยนะ
ใช่
อยู่ในตลาดเลย
มาอีกแล้วกลางคืนอีกแล้ว
กลางคืนเราเริ่มจะไปกลางคืนกันแล้ว
ใช่ <laughs> กลางวันเรานอนใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่กลางวันเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับทำเช้ายันเย็นเลย
อ๋ อ อืมนึกว่ากลางวันนอนกลางคืนออกเที่ยวอะไรอย่างงี้
นะครับ เพื่อท่านผู้ชมเต็มที่เลย <laughs> วันนี้จะพามาเดินตลาดจักรจันทร์
ค่ะ อ๋อสมชื่อจริงๆเลยต้องไปกลางคืนไงจักรจันทร์มันต้องอยู่กลางคืน
ทำไมอ่ะ ใช่ใช่ใช่
Now here's a little rhyme to keep it bouncing in the clubs in. The fellas giving us pounds and the ladies giving us loves in.
ตลาดนี้เปิดมา2 ปีแล้ว
ใช่
ที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะนะครับมีผู้จัดการทั่วไปนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมาแนะนำเราพาเราเดินเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ
เชิญคุณก๊อฟเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
แม่เป็นไงมาไงถึงมาตรงนี้ได้
ตรงนี้ก็แต่ก่อนเป็นพื้นที่เปล่าๆครับ
ครับ
แต่เราก็มาทำเป็นการรวบรวม community
ครับ
ค่ะ
ก็ตัวจริงๆแล้วชื่อจักรจันทร์เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
Cicada
ซิเคด้าครับผม
ซิเคด้าซิ
ก็ CICADA
ค่ะ
ครับก็จะมี
เห็นมีความหมายในแต่ละตัวด้วยอ้าว
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เป็นตัว C ก็เป็น community
อ
ครับผม
I ก็เป็น identity
ืม อืม
ครับ C ก็เป็น culture
อ
ครับ
A ก็เป็น art แล้วก็
ืม
D เป็น dynamic
อืม
A ก็เป็น activity
โอ้โหรวบรวมกันอยู่ในนี้เลย
ก็ทำงานเกี่ยวเรื่องของงานศิลปะและวัฒนธรรม
วัฒนธรรมนะครับเป็นสังคมเป็น
อืม
community เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเราไปไหนครับเนี่ย
ก็อันนี้จะเป็นในโซนที่ว่างาน handmade งานไอเดียเนี่ยครับชื่อว่าอาราโมด
ครับ
อารหมด
อาราโมด แหกข้อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเหรอ สวัสดีค่ะ
แหมไหนดู
นั่นตัวเองหน่อย
โอ้โห
สินค้าหน่อย
อืม
อันนี้ทำให้กับแขกบ้านแขกเมืองเลย
ใช่ก็มีงานอาเซียนนี่เพิ่ง2 ปีที่แล้ว
นะครับอย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
650
650
แล้วก็หออาจารย์
โอ้หอไอเฟล
หอไอเฟล นี่ทำเองหรือเปล่าคะ
เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ยไม่ขายโชว์
สวย
8,500
8,500 ขายนะไม่ใช่ไม่ขายขายอันนี้อะไรครับ
8,500 นะคะขายใช่ค่ะเป็นที่นวด นวด
อ๋อ
ทุบเหรอคะเดี๋ยวเราจะทุบให้อาจารย์
เอาไหมครับ
เออ ดีเหมือนกันเนาะดูดิ
โอเคเดี๋ยวไปชมร้านอื่นพี่ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นภาพวาด
ภาพว่า
สีน้ำเหรอครับ
สีน้ำครับ original
สีน้
พี่วาดเอง
ทั้งหมดเลยครับ
ก็จะมีพวกส่วนมากจะเป็นใบเดียวใบเดียวเหรอหรือว่ามีก๊อปปี้ไหม
ใบเดียวครับใบเดียว อันนี้ภาพถ่ายแบบ original
อ๋อแต่ถ้าภาพใหญ่นี่จะมีใบเดียว
ำอืม
ครับ
ขายไม่แพงด้วย600-700
ครับ
ไม่แพงด้วยเราไปใส่กรอบเอาเองเนาะน่ารักมากเลย
ใช่ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ
ค่ะ พักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะ
ครับผม
สวยไหมคะสวย
ตัง
โห
7,000
7,000 นะคะไม่แพงค่ะไม่แพงก็โอ้โห
อ๋อเป็นเงินไทย
handmade กันนะคะใช่เป็นงานฝีมือสวยลวดลายน่ารักมากเลยกุ๊กกิ๊ก ค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ 3 มิติ
ใช่
โอ้โห จิ๊กซอว์ธรรมดาก็ยากแล้วอันนี้มี3 มิติ
ค่ะ
นะครับ มีไฟด้วยเพิ่มไฟเอาละครับใส่ไฟเพิ่มเอา โอ้
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะ
สวยงามมาก
เนี้ยจะเป็นงานสีน้ำสด แต่สีน้ำสดมันจะมีมาวันละไม่เยอะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาวาด
ครับผม
ค่ะ
ทำไม่ทัน
อืม
ต้องศึกษาเรื่องของดอกไม้ไหม
ดอกไม้
ใช่ค่ะ
ดีเทลของมันอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นภาพวาดแบบพฤกษศาสตร์อะค่ะ botanical ต้องถูกต้องมีห้ากลีบก็คือห้ากลีบ
ครับ
อืม
มีเกสรกี่อันก็เท่านั้น
โอเค
สวย ค่ะ
โอเค
ไปส่วนอื่นค่ะ
นี่ก็มีทำ setting นะครับแล้วก็นั่งถักทอง
อื ม
งานอย่างนี้กลายเป็นงานผู้ชายไม่ใช่งานผู้หญิง
ใช่
เมื่อก่อนงานเย็บปักถักร้อยต้องเป็นงานผู้หญิงไม่ใช่แล้วนะเส้นหนึ่งนี่ใช้เวลาเท่าไหร่
ต้องเป็นผู้หญิง
เฉลี่ยครับบางลายก็แต่อย่างเงี้ยประมาณ20 นาที
20 นาที
20 นาที
ขายอยู่ที่
120
ประมาณ120 20 นาทีได้ 120
120 120
ผ้าขาวม้า
ผ้า
ครับผม
เอามาทำนำเสนอใหม่
ขาวม้า
ครับ
ให้มีความนุ่มอะไรเงี้ยครับก็ผสม
อืม อืมใช่ใช่ใช่นุ่มนะ
ไหมไปด้วย
อ๋อ
สวย
ก็ใช้คำว่าผ้าขมิ้น
ผ้าขมิ้น
ผ้าขาวเมียน
ผ้าขมิ้น
ผ้าขาวเมียนอ๋อ
มันไม่ขาวม้าแล้วมันขมิ้นแทนน่ารักดีต่างชาติชอบใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นร้านเพื่อนพี่
เจอญาติอีกครับโอ้
จำได้ จำได้
มาทำอะไรอยู่แถวนี้
อะไรกันตรงนี้
มาทำอะไรเจอญาติอีกครับที่สมัยม.กรุงเทพขายอะไรครับเนี่ยขายอะไร
หลบมาดิตามนี่ครับ
ขายอะไรเอ่ย
นาฬิกาครับนาฬิกา
รูปแบบของสวอชแต่ว่าเป็นของไทยเองแล้วก็ใช้ลายที่เป็นไทยๆ
คุณภาพไม่แพ้สวอช คุณภาพไม่แพ้สวอชกันน้ำได้ทั้งเข้าทั้งออกเลย
กันน้ำได้ ไม่ดีมั้งกันเข้าอย่างเดียวก็พออย่ากันออกเลยราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้
ประมาณ
400-500 ครับ
400-500
500-600 ราคาเบากว่าสวอชเยอะ
นะครับเป็นลายไทยๆด้วยนะครับมีมวยไทย โอเคเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
และแล้วเราก็อยู่ที่
มาถึง ร้านมาจิ๋ว
มาจิ๋ว
ชื่อร้านอะไรครับ
คอลเลคชันนิสโมครับ
โอ้โห โอคอลเลคชันนิสโม
คอลเลคชั่น
เดี๋ยวจะซื้อไปเลี้ยงไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย
ทำจากอะไร
ทำจากดินไทยครับ
ดินไทยหมายถึงเราทำเองเลยเหรอ
จะเป็นสูตรของคนไทยนะครับ จะมีพี่ช่างปั้นอยู่อีกคนหนึ่งครับ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเท่าไหร่
170 บาท
ตัวละ170 บาท นี่ทำเป็นอะไรครับเนี่ย เอาเป็นแค่ตุ๊กตาเฉยๆทำไมหน้ามันดุ แหล่งรวมเด็กอาร์ตเลยว่างั้นที่นี่นะครับขอบคุณนะครับ แวะเวียนมาได้นะครับที่ตลาดจักรจันทร์นะครับก็ของสวยงามมากมายนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะ
เสื้อผ้า
แล้วก็เสื้อผ้าร้านผิงนะคะหลังตลาดการบินไทย
ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วก็ตลาดจักรจันทร์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะครับและติชมรายการก็อย่าลืมนะครับตามอีเมลนี้นะครับหรือว่าจะไปที่ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่าจะดูย้อนหลังก็ดูที่ YouTube นะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Come and we don't wanna go home.